สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ฟังก์ชันตรีโกณมิติใน EP ที่ 8 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติอื่นๆ ใน part ที่ 3 นะครับ สำหรับใน part ที่ 3 นี้นะครับ ก็จะพูดถึงการนำค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติต่างๆนะครับ มาดำเนินการกันนะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ จงหาค่าของ ไซน์พายส่วน3คูณกับ cos 5พายส่วน6บวกกับ ไซน์4พายส่วน3คูณกับ cos พายส่วน6นะครับก่อนอื่นเราจะมาทบทวนการหาค่า ฟังก์ชันตรีโกณมิติอื่นๆก่อนนะครับ จากวงกลม1หน่วยนะครับ เรามาทบทวนเรื่องมุมก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับจะนับจากมุม0ตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดทวนเข็มนาฬิกามานะครับ ถ้าครบครึ่งวงกลมก็จะเป็นมุมตรงก็จะมีมุม 180 องศาหรือเท่ากับพายเรเดียนนั่นเองนะครับ ในเมื่อมุมพายเรเดียนคือครึ่งวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งของครึ่งวงกลมก็จะเป็นพายส่วน2ก็คือที่มุม 90 องศานั่นเองนะครับ ในเมื่อครึ่งของครึ่งวงกลมนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งคือพายส่วน2นะครับ เรานับมาถึง 2 ส่วนก็จะเป็น2พายส่วน2นะครับ ก็คือมุมพายนั่นเองนะครับ นับต่อมาเป็น 3 ส่วนก็จะเป็น3พายส่วน2นะครับ นับต่อมาอีกก็จะเป็น4พายส่วน2ก็คือมุม จุดปลายก็ตกอยู่ที่จุดเดียวกันนะครับจากนั้นเรามาดูพิกัดของจุดปลายส่วนโค้งที่มุม 4 มุมนี้นะครับ จุดปลายส่วนโค้งที่มุม 0 หรือมุม2พายก็จะมีพิกัด x เป็น 1 y เป็น 0 นะครับ ที่จุดปลายส่วนโค้งที่มุมพายส่วน2นะครับ มีพิกัด x คือ 0 y คือ 1 นั่นเองครับ จุดปลายส่วนโค้งที่มุมพายนะครับ ก็จะมีพิกัด x คือ -1 y เป็น 0 นะครับและจุดปลายส่วนโค้งที่มุม3พายส่วน2นะครับ มีพิกัด x เป็น 0 y เป็น -1 ครับ สำหรับการหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติต่างๆนะครับ ที่เราเรียนมาแล้วก็คือ sin ธีต้านะครับ cos ธีต้า tan ธีต้านะครับ และอีก 3 ตัวก็คือ cosec นะครับ sec แล้วก็ cot นะครับ สำหรับค่า sin ธีต้านะครับ ให้เราดูที่พิกัด y ของจุดปลายส่วนโค้งนะครับ cos ธีต้าให้ดูที่พิกัด x นะครับ ส่วน tan ธีต้าก็ให้ดู y ส่วนด้วย x นั่นเองนะครับ สำหรับโคเซกก็จะเป็นส่วนกลับของไซน์นะครับ เซกก็จะเป็นส่วนกลับของ cos และ cot ก็จะเป็นส่วนกลับของ tan แบบนี้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราอยากรู้ ไซน์พายส่วน2นะครับ ก็ให้ดูที่พิกัด y ของมุมพายส่วน2ก็คือเท่ากับ 1 นั่นเองนะครับ จากเมื่อกี้เราแบ่งส่วนออกเป็นส่วนละพายส่วน2นะครับ เมื่อเราแบ่งครึ่งของพายส่วน2อีกนะครับ ก็จะเป็นพายส่วน4นั่นเองนะครับ นี่คือ 1 ส่วนของพายส่วน4นะครับ เราก็นับมา2พายส่วน4เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะกลายเป็น3พายส่วน4นั่นเองครับ นับต่อมาครับ ก็จะเป็น4พายส่วน4 5พายส่วน4นะครับ6พายส่วน4แล้วก็7พายส่วน4นั่นเองครับ ส่วนพิกัดนะครับ x กับ y เนี่ยว่าเป็นเท่าไหร่ให้เรา นึกถึงรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ มุม 45 องศานะครับ มีด้าน ประชิดมุม 45 องศาเป็น 1 นะครับ ด้านตรงข้ามมุมก็จะเป็น 1 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็นรูท2นะครับ ให้เราจำรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ให้ดีนะครับ จากนั้นค่า cos ที่เราเคยเรียนมาคือชิดฉากนะครับ cos theta ก็คือ ชิดฉาก ชิดก็คือประชิดมุมนะครับ ก็คือยาว 1 นั่นเองนะครับ ส่วนฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากก็ยาวรูท2แต่ เราต้องทำส่วนไม่ให้ติดรูทนะครับ ก็โดยการคูณรูท2เข้าไปทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับรูท2ส่วน2นั่นเองนะครับ นี่คือค่า cos ซึ่งเป็น พิกัด x ของมุมพายส่วน4นั่นเองนะครับ ในลักษณะเดียวกันครับ หา sin ก็คือหาพิกัด y นะครับ sin ก็จะเป็น 1 ส่วนรูท2เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ พิกัด y คือรูท2ส่วน2เช่นเดียวกันนะครับ ในเมื่อพิกัดพายส่วน4เป็นแบบนี้นะครับ3พายส่วน4ก็จะมีพิกัดที่เป็นตัวเลขตัวเดียวกัน แต่ว่าแตกต่างกันแค่เครื่องหมายนะครับ3พายส่วน4เนี่ยจะอยู่ในจตุภาคที่2ดังนั้นค่า x ก็จะเป็นลบ ค่า y ก็จะเป็นบวก ดังนั้นพิกัดก็จะกลายเป็น ลบรูท2ส่วน2นะครับ พิกัด y ก็จะเป็นรูท2ส่วน2แบบนี้นะครับ ส่วนจุดอื่นๆก็ เป็นแบบเดียวกันนะครับ เราก็ให้พิจารณาเอาเองนะครับ ในจตุภาคที่3 มุม5พายส่วน4พิกัดก็จะเป็นลบทั้งคู่นั่นเองนะครับ ส่วน7พายส่วน4อยู่ในจตุภาคที่4 x เป็นบวก y เป็นลบนั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เราต้องจำให้ได้ก็คือการแบ่งออกเป็น 6 ส่วนและ 3 ส่วนนะครับ แบ่งพายออกเป็น 6 ส่วนและ 3 ส่วน เรามาดูนะครับ การแบ่งพายออกเป็น 6 ส่วน ก็จะได้มุมเท่ากับ 30 องศานั่นเองนะครับ มุมพายส่วน 6 ก็จะเป็น 30 องศา ให้เรานึกถึงรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ครับ มีมุม 60 กับ 30 นะครับ ด้านประชิดมุม 60 ก็จะเป็น 1 นะครับ ด้านประชิดมุม 30 ก็จะเป็นรูท3ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็น 2 นะครับ1รูท3 2 นะครับ มุมพายส่วน 6 ก็คือมุม 30 องศานะครับ พิกัด x ซึ่งเป็นค่า cos นะครับ ก็จะเป็นชิดนะครับ ชิดของมุม 30 องศาก็คือรูท3นะครับ ฉากก็คือ 2 นะครับ ส่วนพิกัด y ก็จะเป็นค่า sin ของมุม 30 นะครับ ก็คือข้ามฉากก็จะเป็น1ส่วน 2 นั่นเองครับสำหรับมุมพายส่วน 6 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรานับไปเป็น2พายส่วน6เนี่ย2พายส่วน6นะครับ2ส่วน 6 ก็จะตัดทอนได้เท่ากับ1ส่วน3มันก็คือมุมพายส่วน 3 นั่นเองนะครับ แบบนี้ ซึ่งพายส่วน 3 ก็คือมุม 60 องศา มุม 60 องศาค่า cos กับค่า sin ก็แค่สลับกันแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเป็น1ส่วน2กับรูท3ส่วน2นะครับ จากนั้นเราก็ไปดูพิกัดของมุมต่างๆที่เป็นส่วน 3 กับส่วน 6 นะครับ ก็ลองนับดูนะครับพายส่วน 6 2พายส่วน 6 3พายส่วน 6 4พายส่วน 6 ตรงนี้ตัดทอนได้นะครับ ก็จะเป็น2พายส่วน 3 นั่นเองนะครับ นับมาอีกนะครับเป็น5พายส่วน 6 นะครับ ตรงนี้ก็ตัดทอนไม่ได้ก็จะเป็นมุม5พายส่วน 6 นับต่อมาอีกเป็น6พายส่วน 6 นะครับ แล้วก็7พายส่วน 6 8พายส่วน 6 ก็จะตัดทอนกันได้เป็น4พายส่วน 3 นั่นเองครับ9พายส่วน 6 แล้วก็10พายส่วน 6 ก็ตัดทอนได้เป็น5พายส่วน 3 นะครับ แล้วก็11พายส่วน 6 นะครับ ส่วนการพิจารณาว่าค่า cos ค่า sin ของมุมที่เป็นส่วน 6 ก็ให้ดูที่มุมพายส่วน 6 เป็นหลักนะครับ แล้วก็เครื่องหมายก็จะเป็นไปตามจตุภาคที่มุมนั้นอยู่นะครับ ถ้าเป็นจตุภาคที่ 2 นะครับ x จะเป็นลบ y จะเป็นบวก จตุภาคที่ 3 x เป็นลบ y เป็นลบ และจตุภาคที่ 4 ก็ x เป็นบวก y เป็นลบนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ จงหาค่าของ ไซน์พายส่วน3 cos 5พายส่วน6บวก ไซน์4พายส่วน3 cos พายส่วน6แล้วก็มาดูแต่ละมุมนะครับ ตัวแรกนะครับ ไซน์พายส่วน3เราก็มาดูที่วงกลม1หน่วยของเรานะครับพายส่วน3ก็มีพิกัดเป็น1ส่วน2กับรูท3ส่วน2เพราะฉะนั้นค่าไซน์พายส่วน3ก็เป็นพิกัด y นั่นเองนะครับก็มีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2นะครับ cos 5พายส่วน6นะครับ cos ก็จะเป็นค่า x นะครับที่เป็นของมุมพายส่วน6ก็จะมีตัวเลขเดียวกันกับพายส่วน6ก็คือรูท3ส่วน2นะครับแต่อยู่ในจตุภาคที่2ดังนั้นค่า cos 5พายส่วน6ก็จะเป็นลบนะครับลบรูท3ส่วน2ครับบวกกับ ไซน์4พายส่วน3นะครับมุม4พายส่วน3อยู่ในจตุภาคที่3นะครับค่าไซน์ก็จะเป็นลบนั่นเองนะครับก็ตรงกับพิกัด y ของมุมพายส่วน3เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นลบรูท3ส่วน2ครับส่วนค่า cos พายส่วน6นะครับก็จะเป็นพิกัด x ของมุมพายส่วน6นั่นเองครับก็จะเป็นรูท3ส่วน2ครับต่อไปก็ดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับสรุปเครื่องหมายก่อนนะครับบวกคูณกับลบก็เป็นลบแน่นอนนะครับรูท3คูณกับรูท3ก็กลายเป็น3นะครับ2คูณกับ2ก็เป็น4ก็จะได้ลบ3ส่วน4นะครับบวกกับฝั่งนี้นะครับลบคูณกับบวกก็เป็นลบนั่นเองนะครับรูท3คูณกับรูท3นะครับก็เป็น3นะครับ2คูณ2เป็น4ก็จะเป็นลบ3ส่วน4บวกกับลบ3ส่วน4นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นลบ6ส่วน4ถ้าตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะครับตรงนี้ตัดทอนได้นะครับก็จะกลายเป็นลบ3ส่วน2ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างในการคำนวณค่าต่างๆของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับก็ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกนะครับก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่8นะครับก็จะมีค่าตรีโกณมิติต่างๆนะครับให้นักเรียนหาค่าจากวงกลม1หน่วยนะครับแล้วก็มาแทนลงไปนะครับเมื่อแทนลงไปแล้วก็ดำเนินการคำนวณตามที่โจทย์ต้องการนะครับก็เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ